สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ สามสิบ เดือนสามเนาะ เดือนเมษายนนะฮะ เนื่องจากอ่า ยู เจ ยังเป็นเทรนขาลงเนาะ เรายังทำการ sell อยู่นะครับ อ่ะ เรามาดูกัน มาดูทีละชิ้นทีละชิ้นกัน ยู เจ ดีกว่า เราไปดู สี่ ชั่วโมงก่อน สี่ ชั่วโมงเนี่ย มันยังเป็นเทรนขาลง ถูกต้องครับ แล้วก็มันทำการพยายามทำ new high ไปเนาะ พยายามทำ new high ไปสักพักแต่มันทำไม่สำเร็จตรงนี้เรามาดูตรงนี้เห็นไหมมันทำไม่สำเร็จมันขึ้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 นแล้วมันทำไม่สำเร็จพอมันทำไม่สำเร็จเราต้องมาดู break out ก่อน เห็นไหม break out ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ break out ใหญ่ break out ที่เกิดขึ้นคือตรงนี้เห็นไหมมันสวยไหมมันขึ้นเรียงไปแล้วก็มันก็ทำการ break ลงมานะฮะ <coughs> อ่าในส่วนตรงนี้ แล้วก็มาดูกันอีกทีว่าถ้ามันตกเนี่ย มันอาจจะขึ้นได้เมื่อไหร่ และก็ตอนไหนนะฮะ อันดับแรกเลยเราต้องใช้ Fibonacci ก่อน ในการวัด อ่ะ เรารู้และตำแหน่งเนี่ยเนี่ยคือ area อาจจะลงมาอีกนิดนึง ในความหมายก็คือมันอาจจะมีอ่าเรื่องราวที่ทำให้ ยู เจ ลงมาอีกนิดนึงนะฮะ เข้าสู่ตำแหน่ง เข้าสู่ตำแหน่งปุ๊บ จะมีการ break out เกิดขึ้น อาจจะมี trend line มา break out เกิดขึ้น แล้วก็มันก็จะพุ่งขึ้นไปข้างบนนะฮะ อย่างนั้นเรารู้ละสี่ชั่วโมงเป็นยังไง สี่ชั่วโมงตามภาพที่เราเห็นก็ ก็ยังไม่ไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ ไปดู สิบห้า นาที สิบห้า นาทีเนี่ยมันจะมี trend line อยู่ ตรงนี้มาวัดกันนะ เนี่ยคือคือ trend line ที่จะบอกว่ามันจะสามารถทำ high นิดนึงได้ไหม โดยที่ไม่มี new low งั้นถ้ามันถ้ามันเบรกตรงนี้ได้เนี่ยแล้วแล้วมันก็จะมีการร่วงลงมาอีกทีหนึ่ง ไม่ว่าจะร่วงลงมาด้วยด้วยเหตุผลของแนวต้านนะฮะ แล้วก็รอง trend line แล้วก็ร่วงลงมาก็ตามนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ครับครับมาถึงก่อนนะฮะ ค่อยค่อยโทรหา โอเคครับครับผม โอเคครับครับเข้าใจอยู่ อ่า สวัสดีครับ โอเค เคอรี่ส่ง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 ของนะฮะ <laughs> ก็ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ อ่ะ ลืม <laughs> การเบรกตรงนี้มันแค่บอกว่ามันจะไม่ทำ new low เฉยๆ มันจะไม่ทำ new low เฉยๆ แต่ว่าถ้ามันขึ้นไปมันจะติดตรงไหนก็มาดูตรงนี้นะฮะ มันจะขึ้นไปติดตรงนี้นะฮะ ติดตรงนี้ก่อน ถ้ามันเบรกได้นะ ถ้ามันลงมาใหม่ ลงมาใหม่คือตรงไหน ก็คือประมาณนี้แหละฮะ ประมาณเนี้ย แนวแนวต้านของเบรก แล้วก็มันจะพุ่งใหม่ แต่ถ้าการลงเนี่ยมันมันลงทะลุวูบอย่างเงี้ย แสดงว่ามันยังลงต่อได้ มันยังไม่เบรก คือมันมันมันยังไม่ไม่เบรกลงอ่ะ มันมันยังอ่าตุ้ย มันยังไม่เบรกขึ้น มันยังไม่เปลี่ยนเทรน คือมันยังรักษาแนวโน้มขาลงได้นะฮะพูดสลับไปสลับมาคนฟังงง งงตายเลยแหละ อ่า <laughs> อีกครั้งหนึ่งนะ ถ้ามันเบรกเส้นนี้ได้ เท่ากับมันจะขึ้นไปแนวต้านนะฮะ ขึ้นไปแนวต้านหนึ่งคือเราต้องรอให้ Sto ขึ้นบนก่อนนะฮะ Sto ขึ้นบนแล้วก็ทำการ sell ร่วงลงมา พอ sell ร่วงลงมาเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าไอแนวรับเนี่ยกับตัวเทรนเนี่ยมันจะเบรกได้ไหมถ้าเบรกไม่ได้เนี่ยมันก็ปรับเทรนแน่นอนนะฮะ มันก็สวิงสวิงไปสวิงมาเรียกว่า sideway การเกิด sideway คือการปรับอัตราการขายกลายเป็นอัตราการซื้อโดยจำนวนที่สูงกว่าแค่นั้นเองนะฮะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงไปนะอ่าเรื่องนี้เราเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะครับ ยู เจ ก็จะแนะนำว่าให้นะฮะให้รอ sell ดีกว่า ให้รอ sell คุณอาจจะ sell ตรงนี้เลยก็ได้นะฮะ แต่เราเราต้องมาดู Sto นะ Sto อย่ายังไม่เกิน เจ็ดสิบ นะ อย่างนั้นมันอาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นอีกนิดหนึ่ง อย่างนั้นการพุ่งขึ้นของมันเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ อย่างนั้นเรามาดูเทรนสำรองนะ เทรนสำรองก็ประมาณนี้ เทรนสำรองก็ประมาณนี้ อย่างนั้นอัตราตรงเนี้ยมันเป็นอัตราที่อัดให้มันร่วงแรงมากนะครับ ถ้ามันขึ้นตรงเนี้ยสักพักมันไม่ไปต่อ แนะนำว่า sell ได้เลย เดี๋ยวมันก็จะร่วงลงมา sell หรือว่าจะรู้ว่ามันจะลงได้ยังไงเนี่ย แนะนำอีกวิธีหนึ่ง คือใช้ trend line breakout มาวัดข้างล่างดู ค่าข้างล่างดู มันจะมีสักพักที่มันไม่ไปต่อ ไม่ไปต่อแล้วมันก็จะร่วงลงมา โอเค ต้องรับโทรศัพท์ก่อนละนะฮะ แค่นี้ก่อนนะครับ